หาปะใครจะมา หา
โอ้ยยืนสูงด้วยนะ
ใครจะมา หาปะ
อีใกล้จะกินโอ้ยแพ้น้ำอ้อยแพ้ ขอกินเก่งเหลือเกิน
แกไปบอกมันไม่อ้วนไม่อ้วนมันต้องกินให้เก่งๆจะได้อ้วนอ้วนจะเป็นที่รักของแก
เออใช่ใช่กินให้มันเยอะๆเลยลูก
แกบอกมันรู้มันรู้มันว่ามันรู้
ใช่ เราจะให้มันคลาน เราจะไม่ให้มันเดิน
เออไปไหนก็ต้องอุ้มเอาอย่างนี้เนาะ
ให้พี่เล็กอุ้ม
เออได้เดี๋ยวอุ้มให้ <laughs>
ได้
ไหนน้ำอ้อยอีกทีสิ
กูบอกว่ากูอ้วนให้แล้วแกต้องอุ้มเราให้ได้
หมดแล้วเหรอ ใครจะมา เอายังไม่หมด
ลืมเลย
ขอกินแล้วยืนสองขาได้ด้วยนะพี่หมวย
กำลังกินอยู่ หนูกำลังกินอยู่
ไหน
ใครจะมาหาปะใครจะมา
เอ้
หาปะ
ยเอ้ย
ใครจะมา หา
ก็ยืนสองขาเขากระโดดอ่ะ
หา ปะ เอายัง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 ฟูฟู ฟูฟูจ๋า
พุงฟูไหนของกิน
หาปะ
เออเออ ได้ยังเอ้ยเออเออ
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โหกอดติดแน่นเลยกอดติดแน่นโอ้โห
พี่อ้อยอย่ายอมแพ้
โอ้โห ใครจะมาหาโอ้โห ใครจะมาหาโอ้โหหักขาดไปเลยครับด้านนี้
โอ้โหเพื่อของกิน
ไอ้ตอนนี้พวกที่ไลฟ์มีแต่ตักตักเนาะคนนั้นตักคนนี้ตัก
ใช่เต็มเลยตักขนมตัก
โอ้ตักทุกอย่าง
ตักทองตักไอโฟน
พี่อ้อยเอาอีกสิ พี่อ้อยให้น้องอีกหน่อย
ก็ตักตักตักสิ่งที่ถ่าย
อย่าเพิ่งไปนึงยังกินไม่หมดเลย
มันไม่รู้ว่าใครคิดตอนแรกไงพี่ ก็นี่แหละเห็นไหม มันเป็นประเด็นที่มันหักมันค่อยๆหักมาเรื่อยๆเรื่อย
ไหนน้องกินหมดยัง น้องกินหมดยัง
เจอกันแล้ว
แล้วแบบว่าไม่ต้องแบ่งให้นะเส้นยาวก็กินได้หมดเลยนะ
ใช่
แต่มันติดคออย่างเดียวบอกว่าต้องหันให้มัน
ใช่ แต่ตอนนี้เขาจะ ฮุบไปเองไงพี่หมวย
พี่อ้อยหมดแล้วพี่อ้อยหมดแล้ว
เจมมาโอ้โห
โอ้ โห กระโดดสองจังหวะด้วยนะ
จะมาหา
ฟูเก่งจัง
ว่าหนูจะได้กินโอ้
โอ้โหโอ้โห
ยกว่าหนูจะได้กินอ่ะ เฮ้ย
ฟูเก่งจังแล้วโดดสองจังหวะด้วยนะ
เดินเดิน เดินมานี่เล็กมา
เนี่ยมันชอบ
เดินสองขาด้วยนะ
แก้เขินแล้วก็อย่างเงี้ย
อ้าว ไม่สนใจละ
ไม่กินแล้วไม่ให้กินสักที
เออ รำคาญกินตรงนี้ก็ได้ เพราะรำคาญน้ำอ้อยแล้วก็ไม่กินละ
ฟูฟู
มันแก้เขินนี่แก้
แก้เขินใช่ไหมที่ไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหม
เลยเอาให้ฟูฟูดิ
โฟสนใจเปล่า
ขี้เขินขี้เขิน
อุ้ยเขาไม่สนใจแล้วว่า
อุ้ยเหมือนคนกระโดดสูงมากเลยนะของกินอ่ะ